เรียบร้อยไหมคะ เรียบร้อยนะคะ พลังเฮ่บนเวทีสักหนึ่งภาพได้ไหมคะ เป็น มือขวาก็ได้ค่ะมือขวาได้ไหมคะโอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะนับและส่งเสียงเฮ่ดังๆพร้อมกันนะคะ เรียบร้อยนะคะขอบพระคุณยังอยู่บน
พิธีกรนะครับ
ได้ไหมคะเรียบร้อยขอเป็น mini heart ได้ไหม
ครับผม
ส่งหัวใจแล้วต้องส่งยิ้มหวานๆด้วย ข้างหลังคือสูงมากเลยขอบคุณมากค่ะ
ลุกลิ
เพราะว่า
ศ
มา 20 ท่านนะคะก็ขอเป็น
หนึ่งสองและสา มน่ารักมากหัวเราะไม่มีเหตุผลด้วยพี่ โอเค ครับบานโอเคและใส่ความหัวเราะแบบไม่มีเหตุผลมากเย้ ทีมนี้ขอ
อยู่ใกล้ตัวเราจริงๆนะคะและแต่ละท่านก็ได้นำเสนอซอฟต์
ประมาณในการที่จะเสริมสร้างศักยภาพนะคะให้สตรีสามารถที่จะต่อยอดอาชีพ สร้างรายได้ให้เพิ่มมากขึ้นด้วย ซึ่งนั่นก็จะเป็นแผนการหนึ่งนะคะที่เราจะนำความคิดเห็นต่างๆ ไปให้สอดคล้องกับนโยบายที่เราจะประกาศต่อไปในอนาคตสำหรับการสร้างสิทธิความเสมอภาคทางเพศให้ได้เกิดความเท่าเทียมกันด้วยค่ะ ประมาณในการที่จะเสริมสร้างศักยภาพนะคะให้สตรีสามารถที่จะต่อยอดอาชีพ สร้างรายได้ให้เพิ่มมากขึ้นด้วย ซึ่งนั่นก็จะเป็นแผนการหนึ่งนะคะที่เราจะนำความคิดเห็นต่างๆ ไปให้สอดคล้องกับนโยบายที่เราจะประกาศต่อไปในอนาคตสำหรับการสร้างสิทธิความเสมอภาคทางเพศให้ได้เกิดความเท่าเทียมกันด้วยค่ะ อยากที่จะประกอบอาชีพนะคะ แล้วก็ หลาย ๆ ความคิดเห็นก็คืออยากที่จะมีวิชาที่เป็นทักษะต่างๆนะคะ เช่นในเรื่องของการสร้างงานสร้างอาชีพต่างๆเนี่ยค่ะก็จะมีความที่แตกต่างแล้วก็หลากหลายมาก ซึ่งเดี๋ยวเราจะเอามาจัดกลุ่มหมวดหมู่ด้วยกัน อาจจะมีการจัดคอร์สพิเศษสำหรับกลุ่มสตรีให้ได้ทำงานในสิ่งที่เขาต้องการ ให้ได้เสริมทักษะในสิ่งที่เขาอยากเรียนรู้เพิ่มเติมด้วย เช่นเรื่องของ IT เรื่องของการเพิ่มช่องทางการขายออนไลน์เนี่ยค่ะ ก็จะลงไปให้ความรู้เพิ่มเติมหลายๆคนต้องการกู้ยืมเนี่ยเข้ามาเข้าถึงได้ด้วยเหมือนกัน แต่ว่าก็อยากที่จะให้กลุ่มกองทุนบำบัดสตรีเนี่ยให้กับกลุ่ม LGBT ด้วยอันนั้นก็กำลังทำงานกันอยู่ค่ะ
นะคะช่วงนี้ขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะท่าน